มาเลยมายืนมายืนขึ้นมาเขาเรียกว่ากินให้เด็กมาดูใครก็ได้ยืนขึ้นมาสักคนหนึ่งเป็นตัวอย่างอะไรมาไม่ต้องเกี่ยงกันยืนทั้งโต๊ะแหละ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
Killing spree!
พร้อมยังหมดทานเลยหมดทานเลย โอ้โหเขากินจริงด้วยเอาให้หมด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  เอาให้หมด จดจำสภาพตัวเองตอนนี้ไว้นะครับผมแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่ไม่สามารถเดินได้ร้านเรามีบริการวีลแชร์นะครับอันนี้คือมีจริงๆมีจริงอยู่วีลแชร์อยู่หลังร้านนะครับผมถ้าใครจะใช้วีลแชร์นะครับผม
โอ้ยเล่นอะไรวะ ตายเถอะ ตายเถอะเล่นอย่างเงี้ยไม่ช่วยเพื่อนเนี่ย
แจ้งพนักงานร้านเราได้เลยเดี๋ยวมีวีลแชร์มาเข็นให้นะครับโดยเฉพาะคุณแม่นะครับอาจจะเดินไม่ได้กระดูกกระเดี่ยวเริ่มไม่ไหวแล้วแก่แล้วก็ไม่น่าจะมาเที่ยวหรอกกับลูกๆเนี่ย
ปล่อยตายเถอะ โง่
คุณแม่โต๊ะนี้นะครับผม แก่แล้วอยู่บ้านเลี้ยงหลานเนาะปล่อยให้ลูกเขามาเที่ยวไม่ต้องมาเฝ้าก็ได้เนาะ โอเคโอเคอ่ะเพลงนี้มีลูกค้าขอเข้ามาเดี๋ยวเล่นเลยเป็นเพลงอ่ะจังหวะช้าๆซึ้งๆแล้วกันนะครับกำลังฮิตตอนนี้นะครับ
Killing spree!
แค่เธอใช่ไหม ทำฉัน